สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันรอฮานีเจนราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุริยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี มาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ 300 ล้านคนในประเทศอาเซียน ที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เสนอคำว่า membentuk membentuk แปลว่าสร้าง ซึ่งคำนี้นั้นมาจากคำว่า bentuk bentuk B E N T U K แปลว่ารูป รูปร่าง หรือลักษณะค่ะ
Membentuk แปลว่าสร้างค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Inilah yang membentuk disiplin dalam diri Encik Halim. Inilah yang membentuk disiplin dalam diri Encik Halim. แปลว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณฮาลิมนั้นเป็นคนที่มีวินัยค่ะ
Inilah yang membentuk disiplin dalam diri Encik Halim แปลว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณฮาลิมเป็นคนมีวินัยค่ะ
Membentuk แปลว่าสร้างหรือทำให้นะคะ ส่วนคำว่า disiplin disiplin แปลว่าระเบียบวินัยค่ะ
Membentuk แปลว่าสร้าง หรือทำให้ ส่วนคำว่า disiplin แปลว่าระเบียบวินัยค่ะ
Diri แปลว่าตนของตนหรือธรรมชาตินะคะคำว่า dalam dalam แปลว่าในค่ะ
Diri แปลว่าตนของตนธรรมชาติ และคำว่า dalam แปลว่าในค่ะ
Inilah yang membentuk disiplin dalam diri Encik Halim แปลว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณฮาเลมนั้นเป็นคนที่มีวินัยค่ะ
Inilah yang membentuk disiplin dalam diri Encik Halim แปลว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คุณฮาลิมเป็นคนมีระเบียบวินัยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ฟังด้วยนะคะสำหรับอาหารยอดนิยมของชาวมาเลเซียนั่นก็คือนาซิเลมะ ซึ่งเป็นข้าวที่หุงกับกะทิแล้วก็ใบเตยค่ะ โดยจะทานพร้อมกับเครื่องเคียง 4 อย่างด้วยกันประกอบไปด้วย ปลากระตักทอดกรอบนะคะ แตงกวาหั่น ไข่ต้มสุก แล้วก็ถั่วอบค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะเราจะมาเรียนรู้คำว่า มักลูมัด มักลูมัดนะคะ แปลว่าการประกาศ ข่าวสาร ข้อมูล รายละเอียดหรือความรู้ก็ได้ค่ะ
Maklumat แปลว่าการประกาศ ข่าวสาร ข้อมูล รายละเอียดหรือความรู้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Maklumat dia seorang jurulatih askar นะคะ Maklumat dia seorang jurulatih askar แปลว่าเป็นที่รู้กันว่าเขานั้นเป็นครูฝึกทหารค่ะ
Maklumat dia seorang jurulatih askar แปลว่าเป็นที่รู้กันว่าเขาเนี่ยเป็นครูฝึกทหารค่ะ
ค่ะขอทบทวนคำศัพท์จากประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Maklumat แปลว่าการประกาศแต่ในที่นี้จะหมายถึงว่าเป็นที่รู้กันหรือเป็นที่ทราบกันนะคะ Dia นะคะ Dia แปลว่าเขาหรือท่านค่ะ Seorang Seorang แปลว่าคนหนึ่งนะคะ
Jurulatih แปลว่าครูฝึก askar แปลว่าทหารค่ะ
Maklumat dia seorang jurulatih askar. Maklumat dia seorang jurulatih askar แปลว่าเป็นที่รู้กันนั้นว่าเขาเป็นครูฝึกทหารค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมของชาวมาเลเซียนั่นก็คือแกงกะหรี่หัวปลานะคะ แกงนี้เป็นอาหารมาเลเซียที่ผสมผสานด้วยเครื่องเทศนะคะ รสชาตินั้นกลมกล่อมมากเลยทีเดียว เคล็ดลับที่สำคัญของอาหารจานนี้ก็คือหัวปลาจะต้องไม่มีกลิ่นคาวค่ะ สำหรับวันนี้นั้นเวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th